เจ๊เจ๊เจ๊เวลาเวลาเอ่อเชียร์น้องอ่ะแข่งขันอ่ะด่าไหม
ไม่ด่าเพราะว่าเดี๋ยวเสียรบกวนสมาธิลูก
อ๋อ
ก็จะจะจะเงียบเงียบนิ่มๆพอหลังจากพอหลังจากอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เหมือนเดิม เอาเอาเอาแบบไหนตอนตอนนี้เงียบอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็เงียบแล้วแล้วถ้าเกิดยิงนะเออมึงดีมากมึงดีมากมึงไม่ใส่เลยใส่ให้แบบ
แล้วแล้วไง
ไม่ต้องนับไม่ต้องยั้งไอ้ลูก
ไม่ต้องยั้งเลย
น้อง
ใช่
น้องเล่นมานานหรือยังครับกิจกรรมนี้
น้องเล่นมาปีกว่าๆ
โดยเราอยากให้น้องเล่นหรือว่าน้องสนใจเอง
พ่อพ่อพ่อเขาเป็นพวกเนี้ยแล้วเขาก็ดูจากพ่อแล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกเขาอยากอยากลองก็ที่นี่คือสนามแรกของเขาฝึกที่นี่ซ้อมที่นี่แล้วก็ลงสนามแรกก็ที่นี่ค่ะ
ครับเนี่ยเอ่อในการจัดการแข่งขันครั้งเนี้ยเอ่อจะมีวัตถุประสงค์ในการจัดแข่งขันยังไงบ้างครับ
เออคราวนี้เป็นไอการยิง ไอ พี เอส ซี เลเวลสาม คือเลเวลสามเนี่ยมันสามารถจะปรับคลาสปรับอะไรได้ ซึ่งเราร่วมมือกับสมาคม ไอ ไอ พี เอส ซี แห่งประเทศไทย
ครับ
ร่วมมือกันจัด เอ่อต่อจากเลเวลสามเนี่ยมันก็จะเป็นเลเวลสี่เลเวลสี่นี่คือเป็นระดับเอเชีย แล้วก็อีกทีก็ World Shoot เพราะฉะนั้นเลเวลสามเนี่ยถือว่าเป็นแมตช์ที่ใหญ่ ซึ่งทางสนามภูมิดินเนี่ยเราจะจัดปีละหนึ่งครั้ง ก็ประมาณเดือนเนี้ย ทุกปี
อ๋อมีทุกปีใช่ไหมครับ
มีทุกปีครับ
ปีนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมมากน้อยแค่ไหนครับ
ปีนี้มีประมาณสองร้อยคน
มีจากทั่วทั่วประเทศเออหรือว่าทั่วโลก
ก็ ก็นักกีฬาจากทั่วประเทศ แล้วก็มีจากต่างประเทศมาบ้าง มีคนจีนมาร่วม เอ้มีนัดได้มีคนจีนประมาณเจ็ดสิบคน
อันนี้ ในส่วนของของเอ่อเจ๊เอ๋ครับอ่ามีความสนใจด้านนี้ยังไงบ้าง
จากเลยก็คือน้องชอบอะค่ะชอบชอบมาก่อนพอน้องน้องชอบด้วยพ่อชอบแล้วก็เป็นน้องพอน้องชอบมาปุ๊บน้องก็เริ่มมาเรียนที่นี่ค่ะเรียนฝึกสนามที่นี่แล้วลงสนามแรกที่นี่คือน้องเริ่มจากที่นี่ค่ะ ก็ด้วยด้วยความน้องชอบมันมันได้หลายๆอย่างน้องมีสมาธิน้องมีเป้าหมายในชีวิต
อืมเห็นว่าเคยไปแข่งขันที่ต่างประเทศรับเหรียญด้วย
น้องไปแข่งที่อินโดค่ะบาหลีเกาะบาหลีเหรียญทอง
ได้เหรียญทองมาประเภทไหนครับ
ค่ะ อ่าน้องยิง super junior อายุสิบสองปี อ่าน้องยิงสิบสอง
ตอนนี้อายุสิบสี่แล้วเนาะ
สิบสาม
สิบสามก็เพิ่งยิงมายิงปีเดียว
เพิ่งสิบสามได้สองเดือนเอง
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ยิงดีมาก มาใช้สนามบ่อย
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยร้านพวกนี้เขามีไว้สำหรับเพื่อนักกีฬา
อ่า
โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะพวกไอ้อาชญากรเนี่ยมันไม่เข้ามาอยู่แล้วคนมันใช้ปืนเถื่อนปืน
ใช่ ใช่เขาออกอะเนาะมันมันไม่ มันไม่สมควรอะบางทีอะเราเราต้องดูจุดประสงค์ด้วย โจรอะปืนอะไม่ถูกกฎหมายแน่นอนจริงไหมใครจะเอาปืนถูกกฎหมายมามาทำใช่ไหมแต่ว่าทีนี้การตกแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยหน้าที่ของเขาอะเขาขายอุปกรณ์บางครั้งเนาะแบบเอออย่างเนี้ยคนเขามีฝีมือด้านนี้อะไรเงี้ยบางทีก็แนะนำเขาก็ได้ว่าเออต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นให้มันถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คำถามที่